สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงวันที่ 20-31 สิงหาคม 2568 ช่วงนี้การงานและการเงินของท่านจะราบรื่นคล่องตัวดีหรือไม่ มีเรื่องติดขัดมีอุปสรรคไหม และที่สำคัญมีโชคมีลาภหรือเปล่ามารับฟังกันได้เลยนะคะก่อนอื่นแน่นอนค่ะเรามาเริ่มต้นที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรก ชาว ราศีเมถุนช่วงนี้การงานของท่านจะเข้ามาค่อนข้างที่จะอย่างต่อเนื่องนะคะคืองานไม่ขาดมือ จะมีงานไหลเข้ามาเรื่อยๆท่านใดที่ รับราชการพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศนะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับ บัญชีและตัวเลขช่วงนี้ท่านจะต้องวางแผนการทำงานให้ดีๆนะอย่าประมาทการทำงาน นะคะเพราะว่างานของท่านจะเข้ามาเยอะมาก และต่อมานะคะ ให้ท่านรีบเคลียร์งานงานไหนที่สำคัญให้นำมาทำก่อน และตรวจให้ละเอียดรอบคอบแล้วค่อยส่งงาน และต่อมาท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดเก่งไหวพริบเป็นเลิศ นะคะ มีดวงได้รับผิดชอบงานใหม่มีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านทำท่านเป็นคนที่ ฉลาด ไอเดียลื่นไหลคิดอะไรได้ไวมากแก้ไขกับปัญหาเก่งทำงานเก่งไม่ได้พูดเกินจริงนะคะท่านสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้ว่าช่วงนี้ท่านนั้นเป็นคนที่ คิดอะไรคิดได้ไวจริงหรือไม่ที่ผ่านมาคิดยังไงก็คิดไม่ออกบางทีเดินแล้วเดินอีกจะเอายังไงดีมันเหมือนกับว่า ตื้อๆตันๆนะคะแต่ช่วงนี้ท่านจะความคิดของท่านจะราบรื่นดีมากลื่นไหลดีนะคะเคลียร์งานได้ดีทำงานได้ทันเวลา แต่ท่านจะต้องไม่ประมาท งานไหนก็ตาม ที่ท่านไว้ใจคนอื่นนะคะถ้ามีคนไว้ใจอยู่ในห้องทำงานหรือว่าที่ทำงานเดียวกัน เขาสามารถทำงานแทนท่านได้ให้ท่านนั้น ใช้ไว้วานหรือว่าขอความช่วยเหลือจากเขาได้เลยท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่วาทศิลป์ดี นะคะเป็นคนที่มีหลักการในการใช้คำพูดท่านจะโดดเด่นเรื่องการ พูดคุย ท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางพ่อค้าแม่ขายท่านใดที่ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือแม้แต่ท่านใดที่อยากจะขายอะไรก็ตามซึ่งเป็นของส่วนตัว ช่วงนี้ขายได้ นะคะเหมาะแก่การพูดคุย เหมาะแก่การยื่นเอกสารเหมาะแก่การเดินทางเพื่อติดต่อธุระสำคัญสำคัญ นะคะงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะฉะนั้นรีบเคลียร์งานนะคะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายรีบเคลียร์ออเดอร์นะช่วงนี้และอย่าไว้ใจลูกน้องมากจนเกินไปนะคะให้ท่านนั้น ใกล้ชิดลูกน้องนิดนึง คอยดูว่าเขาทำงานได้ถูกต้องไหม และพยายาม ถามลูกน้องเรื่อยๆนะคะเคลียร์ตรงนี้หรือยังส่งตรงนั้นหรือยังอย่าปล่อยปละลูกน้อง เพราะว่า ถ้ามีปัญหาจะเกิดจากคนรอบข้างตัวท่านทำงานได้ดีนะคะปัญหามีแต่ท่านจะแก้ไขได้รับมือกับงานได้แต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าต้องทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันเป็นช่วงที่ยุ่งแต่งกับงานไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวนะคะรู้แล้วนะรีบเคลียร์งานเลยค่ะอย่าประมาทการทำงานเด็ดขาดและช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ขยันท่านจะคิดมองหาช่องทางการทำงานเพิ่มนะคะเริ่มที่จะมองหาไอเดียใหม่ๆในการสร้างรายได้ และต่อมามีเป็นคนที่แอบคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาแล้ว บางวันก็ลั้นลาบางวันก็อยู่ๆก็เศร้า นะคะท่านไม่ได้เศร้าหรอกแต่มีความรู้สึกว่า คนรอบข้างจะมองว่าเหมือนท่านใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาท่านก็คิดจริงๆอะแหละเพราะว่าอาจจะคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาอาจจะคิดถึงเรื่องอนาคตของใครบางคนนะคะฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะ ปล่อยรีแลกซ์บ้างแล้วท่านจะสบายใจนะคะเป็นคนที่เก่ง เก่งหลายด้าน แต่จุดอ่อนอยู่ที่ว่าเป็นคนที่คิดมากไปหน่อยทั้งๆที่บางครั้งนะคะมีความสุขกับการทำงานนะแต่แอบคิดมาก นะคะ เรื่องของการเงินโอ้โหการเงินเข้ามาดีนะคะโดยเฉพาะท่านเอาแบบนี้ท่านมีดวงได้เงินพิเศษ มีโอกาสได้รายรับพิเศษพิเศษ มีเงินพิเศษจากงานโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ท่านใดที่ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนโอ้ช่วงนี้นะคะมีความสุขใจฟูมากขายได้เรื่อยๆนะคะคนอื่นขายไม่ดีท่านขายได้เพราะท่านเป็นคนที่คุยเก่งพูดเก่งมาก เมื่อใดก็ตามนะคะที่ท่านคุยกับลูกค้าเอง บอกได้เลยว่าขายดีฉะนั้นท่านจะต้องขายเอง พยายามอย่าให้ลูกค้าคุยกับพยายามอย่าให้ลูกน้องหรือว่าบริวารคุยกับลูกค้าอย่าให้คนอื่นขายให้ท่านจะต้องขายเองถ้าท่านอยากได้เงินเยอะๆยอดขายเพิ่มท่านจะต้องขายเองคุยกับลูกค้าเองนะคะ ให้คนอื่นทำแทนไม่ค่อยได้ดังใจ และช่วงนี้ท่านจะคิดหาเงิน มันจะมีเรื่องให้ท่านคิดเรื่องเงินเงินทองทอง ท่านอาจจะมองหาช่องทางใหม่ๆ ในการหารายได้เสริมก็ได้ หลายท่านจะได้ งานพิเศษทำ หลายท่านจะมีคนเข้ามาช่วยขอความช่วยเหลือ อาจจะ โยนงานมาให้ท่านช่วยนะคะ เขารับงานมาเยอะ แล้วงานเขาล้นมือเขาจะโยนงานมาให้ท่านช่วยทำ มันจะมีเรื่องทึ่งๆ เรื่องอัศจรรย์ใจเรื่องเงินเงินทองทอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ จะมีเรื่องราวปาฏิหาริย์ เกิดขึ้นในวันที่ท่านกำลังมีปัญหา แม้แต่คิดหาช่องทางการหาเงิน ก็จะคิดได้ง่ายมาก แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินเก่งหมุนเงินคล่อง แต่รายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ รายจ่ายจุกจิกด้วย โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัว การเดินทาง การติดต่อผู้คน และต่อมา ท่านมีดวงจะได้สิ่งของ มีคนมอบให้ หรือถ้าท่านตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตาม ท่านจะได้ซื้อตามที่ท่านนั้น คาดหวังเอาไว้นะคะ คือไม่มีอะไรมาทำให้ท่านนั้นไม่ได้ซื้อหรอก ถ้าสิ่งของนั้นไม่ได้มีราคาแพงมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้รายรับของท่านถือว่าเข้ามาดีหมุนเงินได้คล่อง ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านสบายใจเรื่องการหมุนเงิน ถึงแม้ว่ารายจ่ายจะเข้ามาเยอะ แต่ก็เป็นรายจ่ายอยู่ในระดับที่ท่านสามารถจ่ายได้นั่นเองนะคะ ถามว่ามีโชคมีลาภไหม มีโชคลาภด้านการเงินด้วย มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสได้ลาภลอย แต่ทั้งนี้และทั้งนั้น ท่านจะต้องดูพื้นฐานดวงชะตาของท่านด้วย ถ้าท่านไม่มีโชคเสี่ยงยังไงก็ไม่ได้ ถ้าท่านจะได้จะได้แบบง่ายๆนะคะ ถ้าท่านจะไม่ได้เสี่ยงยังไงก็ไม่ได้ ฉะนั้นถ้าไม่มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคไม่ต้องเสี่ยง ให้ท่านนั้นมองหาลู่ทางการหาเงินจากช่องทางอื่นๆจะดีกว่านะคะ ข้อดีก็คือว่าในวันที่มีปัญหาจะมีคนคอยช่วยเหลือ มีทางแก้ทางออกทุกครั้ง ขออวยพรให้ชาว ราศีเมถุนทุกท่าน เฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ